บัตรเครดิต TTB Absolute ดียังไง สมัยก่อนบัตรใบนี้มีสิทธิประโยชน์เยอะมาก แล้วก็มีค่าธรรมเนียม ปัจจุบันไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีแล้ว ถือบัตรได้ฟรี แต่ว่าลดสิทธิประโยชน์ลงมานิดหน่อย ก็ถือว่าคุ้ม ถ้าใช้จ่ายทั่วไปก็จะได้คะแนนเหมือนบัตรทั่วไป ถ้าใช้จ่ายออนไลน์ได้คะแนน 2 เท่า ซึ่งก็พอๆกับบัตร TTB SoFast ที่เป็นบัตรระดับต่ำลงมาหน่อย คะแนนของบัตร TTB เนี่ยใช้คุ้มที่สุดก็คือ ทุกวันที่ 9 ตอน 9 โมง ในแอป TTB จะมีขนมแจกครับ โดนัทคิสปี้ครีม ไอติมแมคโดนัลล์ โดยใช้คะแนนลดลง 10 เท่า ถ้าคุณผู้ชมรูดใช้จ่ายบัตรสักเดือนละพันสองพัน ก็จะพอมีคะแนนไปแลก ตีเป็นเครดิตเงินคืนประมาณ 10% ซึ่งก็เยอะ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่านอกจากโปรวันที่ 9 แล้ว มันก็ไม่ได้มีโปรอะไรให้เราระบายคะแนน TTB ดังนั้นก็ใช้เดือนละพันสองพันประมาณนั้นก็พอครับ สิทธิประโยชน์ที่ดีของมันเนี่ย ก็คือมันมีเล้าสนามบินน่ะเขาเรียก lounge key ผมไม่เคยใช้เล้าสนามบิน ยังไม่เคยบินไปต่างประเทศเลยอะไรอย่างนี้นะครับ บัตร Absolute เนี่ย มันเป็นบัตรที่ถือฟรี แต่ว่ามันให้ lounge key ใช้ ก็คือเราสามารถใช้เล้าเครื่องบินได้ ก็คุณผู้ชมลองไปศึกษาดูนะครับ อาจจะใช้ได้ครั้งสองครั้งอันนี้ผมจำไม่ได้ ผมไม่มีความรู้เรื่องการบินเรื่องเครื่องบินเลย แต่นั่นแหละครับ มันเป็นบัตรที่ถือฟรี แล้วเราสามารถเข้าเล้าสนามบินดีๆได้ ก็ควรจะถือไว้ แต่ว่าก็มีข้อเสียนั่นแหละครับ ก็คือมันเป็นบัตรที่แบบต้องมีเงินเดือนสูงหน่อย แล้วการใช้จ่ายทั่วไปมันดันได้คะแนนแบบทั่วไป ทั้งๆที่บัตรที่ tier ต่ำกว่าที่เป็น TTB SoFast เนี่ยใช้จ่ายทั่วไปก็ได้คะแนนนะครับ 20 บาทได้ 2 คะแนนก็ได้ 2 เท่า ดีกว่าบัตรที่สูงกว่าด้วยซ้ำนะ ดังนั้นสิทธิประโยชน์หลักก็คงเป็น Lounge Key นะครับ สิทธิ์เข้าเล้าสนามบิน ซึ่งคุณผู้ชมก็ลองไปศึกษาดูนะครับ ถ้าเกิดเงินเดือนถึงสมัครบัตรใบนี้ได้ แล้วคุณผู้ชมบินบ่อยๆ ก็คงควรจะมีไว้นะ